สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถ SUV ที่เรียกได้ว่าสวยที่สุดในโลกและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำยุค กับการกลับมาของ Range Rover Velar ปี 2026 รถ SUV หรูจากอังกฤษที่ได้รับการอัปเดตใหม่ทั้งดีไซน์ ภายในสมรรถนะและระบบขับเคลื่อนที่ยกระดับคำว่าความหรูหราและความเรียบง่ายให้สูงขึ้นอีกขั้น Range Rover Velar เป็นรถที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง Evoque และ Sport แต่กลับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ชัดเจนมาก รุ่นปี 2026 นี้ได้รับการออกแบบใหม่ให้เน้นความหรูหราทันสมัย พร้อมความนุ่มนวลในทุกอณูขององค์การขับขี่ สมกับคำว่า Luxury Redefine อย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Range Rover Velar 2026 กันก่อนครับ ความรู้สึกแรกเมื่อมองเห็นคือคำว่า เรียบแต่หรู ตัวถังภายนอกถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่น้อยลงแต่เฉียบคมมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ลวดลายแบบดิจิทัลให้ความรู้สึกล้ำยุคมากกว่าเดิม ส่วนไฟหน้าใช้เทคโนโลยี Matrix LED พร้อมไฟ Daytime Running Light ดีไซน์ใหม่ทรงเรียวยาว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Range Rover ยุคใหม่ ฝากระโปรงหน้ายกเส้นสายขึ้นเล็กน้อยช่วยให้ดูทรงพลัง ส่วนด้านข้างตัวรถดูสะอาดตาด้วยมือจับประตูแบบเรียบไปกับตัวถังที่ซ่อนอยู่และโผล่ออกมาเมื่อเข้าใกล้ ระบบนี้ไม่เพียงดูหรูแต่ยังช่วยลดแรงต้านลมอีกด้วย ด้านท้ายของ Velar ก็ไม่แพ้กันไฟท้ายแบบ LED แนวนอนถูกดีไซน์ใหม่ให้ดูต่อเนื่องกับเส้นสายด้านข้าง พร้อมโลโก้ Range Rover แบบเรียบหรูตรงกลางขณะที่กันชนหลังตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมบางๆ และปลายท่อไอเสียถูกซ่อนอยู่ภายในทำให้ภาพรวมดูสะอาดเรียบแต่มีพลัง ล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วลายใหม่ช่วยเพิ่มความหรูและสมดุลกับตัวรถ ระบบกันสะเทือนปรับระดับอัตโนมัติช่วยให้ความสูงของรถเปลี่ยนได้ตามสภาพถนน และเมื่อขับในโหมดออฟโรดระบบจะยกตัวรถขึ้นเพื่อให้ผ่านอุปสรรคได้ง่าย พูดได้เลยว่าดีไซน์ภายนอกของ Velar 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของ Range Rover ที่ดูมีรสนิยมหรูหราและเป็นมิตรกับสายตา มาถึงภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ภายในของ Range Rover Velar 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความเรียบง่ายและทันสมัย ห้องโดยสารใช้โทนสีอบอุ่นและวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่นหนังสังเคราะห์ระดับพรีเมียมและไม้จริงจากแหล่งยั่งยืน ซึ่งให้สัมผัสหรูแต่ไม่เย็นชา คอนโซลกลางออกแบบใหม่หมดมาพร้อมหน้าจอสัมผัสโค้งขนาด 11.4 นิ้วที่รวมทุกฟังก์ชันไว้ในจอเดียว ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางการควบคุมอุณหภูมิระบบเสียงและการตั้งค่ารถยนต์หน้าจอตอบสนองรวดเร็ว และมีกราฟิกแบบ 3D ที่สวยงามมากรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย แผงหน้าปัดเป็นจอดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 12.3 นิ้วแสดงผลชัดเจน และสามารถปรับรูปแบบการแสดงได้หลายแบบตามสไตล์ผู้ขับ อีกทั้งยังมี Head Up Display แบบสีเต็มรูปแบบที่ฉายข้อมูลความเร็ว และการนำทางบนกระจกหน้า เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ 20 ทิศทางมาพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ รวมถึงฟังก์ชันนวดในตัวส่วนเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางและปรับเอนได้ ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายในการเดินทางไกล ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Meridian ให้พลังเสียงระดับห้องคอนเสิร์ต เสียงใสและลึกในทุกย่านเพิ่มบรรยากาศการเดินทางให้หรูหรายิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารด้วยเทคโนโลยี Nano X ช่วยดักจับฝุ่น PM 2.5 และลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ภายในห้องโดยสารของ Velar ยังมีแสง Ambient Light ที่ปรับได้กว่า 30 เฉดสีให้บรรยากาศเหมาะกับทุกอารมณ์ทั้งตอนกลางวันและกลางคืนช่องเก็บของออกแบบให้ซ่อนอย่างแนบเนียน และมีแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย รวมถึงช่อง USB-C ในทุกตำแหน่ง บรรยากาศโดยรวมของภายในคือความเรียบง่ายหรูหราแบบอังกฤษแท้ๆที่ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างมีเหตุผลและให้ความรู้สึกสงบเมื่ออยู่ภายใน ต่อกันที่หัวใจหลักของรถคันนี้สมรรถนะและเครื่องยนต์ Range Rover Velar 2026 มีให้เลือกทั้งแบบเบนซินดีเซลและปลั๊กอินไฮบริดซึ่งในตลาดเอเชียรวมถึงประเทศไทย รุ่นที่น่าสนใจที่สุดคือเครื่องยนต์ P400e Plug-in Hybrid ที่ผสานเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดถึง 404 แรงม้า และแรงบิด 640 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 5.2 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะเดียวกันสามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ระยะทางประมาณ 70 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในเมืองประจำวัน ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดทำงานนุ่มนวลและฉลาดมากในการปรับจังหวะเปลี่ยนเกียร์ให้เหมาะกับสถานการณ์ การขับขี่นั้นนิ่งเงียบและนุ่มทุกจังหวะเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่สามารถกระจายแรงบิดไปยังแต่ละล้อได้อย่างแม่นยำ ทำให้มั่นใจได้ทั้งบนถนนแห้งและเปียก ระบบการสะเทือนแบบถุงลม Air Suspension ที่ปรับอัตโนมัติช่วยซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะขับบนถนนขรุขระหรือทางเรียบก็ให้ความรู้สึกเหมือนลอยอยู่บนพรม นี่คือสิ่งที่ทำให้ Range Rover แตกต่างจาก SUV ทั่วไป ในเรื่องเทคโนโลยีช่วยขับขี่ Velar 2026 มาพร้อมชุดระบบครบถ้วนเช่น Adaptive Cruise Control ที่ปรับความเร็วตามรถคันหน้าระบบ Lane Keep Assist ที่ช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบ Blind Spot Monitoring ตรวจจับรถในจุดอับสายตารวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำได้ทั้งแบบขนานและตั้งฉาก นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินเท้า กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบ Clear Side Ground View ที่แสดงภาพใต้ท้องรถแบบเรียลไทม์ช่วยให้ขับผ่านเส้นทางออฟโรดหรือพื้นที่แคบได้อย่างมั่นใจ เมื่อขับจริงความรู้สึกแรกคือ นิ่งและเงียบ เสียงลมและเสียงเครื่องแทบไม่เล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสาร การเก็บเสียงทำได้ดีมากจนผู้ขับรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องหรูของโรงแรมมากกว่าขับรถ SUV ความมั่นคงของช่วงล่างทำให้การเข้าโค้งแม่นยำ และพวงมาลัยไฟฟ้าให้การตอบสนองที่แม่นยำในทุกจังหวะ ระบบขับเคลื่อน Terrain Response 2 ของ Range Rover ยังคงเป็นสุดยอดในวงการเพราะสามารถปรับการทำงานของเครื่องยนต์ ช่วงล่างและระบบขับเคลื่อนตามพื้นผิวอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นหิมะทรายหรือน้ำโคลน Velar ก็ผ่านไปได้อย่างนุ่มนวลและมั่นใจ เรื่องความปลอดภัย Range Rover Velar 2026 ให้มาครบในระดับสูงสุดทั้งถุงลมนิรภัยรอบคันระบบควบคุมเสถียรภาพระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับ ซึ่งช่วยป้องกันอุบัติเหตุจากความประมาทได้อย่างดี มาถึงเรื่องราคากันครับ Range Rover Velar 2026 เปิดราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าเริ่มต้นประมาณ 5.2 ล้านบาทสำหรับรุ่นเบนซิน และประมาณ 6.4 ล้านบาทสำหรับรุ่น Plug-in Hybrid ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับคุณภาพ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้ โดยรวมแล้ว Range Rover Velar 2026 คือ SUV ที่รวมเอาความสง่างามความหรูหราและความสามารถในการขับขี่ทุกสภาพถนนไว้ในคันเดียว มันไม่ใช่แค่รถสำหรับเดินทางแต่คือ ประสบการณ์แห่งความหรูหรา ที่สัมผัสได้ทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่มีดีไซน์หรูเหนือกาลเวลาภายในสงบสบายแบบอังกฤษแท้ และสมรรถนะที่ทั้งแรงและนุ่มในเวลาเดียวกัน Range Rover Velar 2026 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง F Auto Garage ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า สวัสดี